สวัสดีครับผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับ
คะเป็นไงบ้างคะเอา moment วัน fansign ก่อนเลย
ฮะ โห เอาละพี่ก่อนเนาะพี่เป็นในมุมแบบคนดูคนไปให้กำลังใจเราก็แบบจริงเรายินดีแล้วก็แบบจริงเราดีใจมากๆกับการได้ เป็นผลงานเพลงชิ้นแรกของน้องด้วยแล้วก็มีแฟนคลับมาแบบให้กำลังใจเยอะมากซื้อแบบอัลบั้มเยอะมากแล้วก็แบบ คือเราเห็นเราก็ดีใจแทนแล้วคือมันมาอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกคือดีใจกับน้องดีใจกับน้องเลย
เราเป็นยังไงบ้างวันนั้นนอกจากแบบแฟนๆมากันเยอะมากดูมันอยู่มาทั้งค่ายแบบอยู่ข้างล่าง
อืม
โอ้ย
ก็มีอีก
ก็แบบว่ารู้สึกแบบขอบคุณแบบทุกคนมากๆครับที่แบบว่ามาร่วมให้กำลังใจในแบบ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเลยในชีวิตผมอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
ดีใจมากๆที่แบบมีทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนั้นครับ
อ่ะถามเลยตอนที่แบบพี่ต้นอะเอาดอกไม้ขึ้นไปให้อะไรเงี้ยเออเราเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็งงเหมือนกันครับ
เราคาดหวังอยู่ไหมเราคาด
<laughs> ไม่เลย
คิดว่าเขาแบบไม่อยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยกลับไปแล้ว
เออ ใช่ใช่เพราะว่าแบบตอนไม่ตอนแรกคิดว่าไม่กลับแต่ว่าแบบเออน่าจะรออยู่ที่ห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมา <laughs> แต่ว่าตอนนั้นแบบผมอะเอ้ยตอนนั้นผมงงว่าแบบเอ้ยแฟนคลับยกกล้องถ่ายอะไรอะไรเงี้ยตอนนี้พี่เติ้ลอยู่ข้างเวทีแล้วผมก็แบบเอาแล้วผมก็แง้มพอแง้มไปดูปั๊บปุ๊บพี่เติ้ลโผล่มาพอดีแล้วผมก็เอ้าอย่างเงี้ย
สบายสบาย
ใช่ครับก็เซอร์ไพรส์ครับแต่ว่าดีใจมากครับแบบว่าขอบคุณพี่เติ้ลมากที่มาเซอร์ไพรส์บนเวที
วันนั้นเราแบบ
ดอกไม้ช่อใหญ่มากวันนั้นใช่
ดอกไม้เป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับ
<laughs>
<laughs> เราเล่นไม่ได้กินนะครับก็ แบบอลังมากช่อใหญ่มากครับก็ขอบคุณมาก
ให้สมกับว่าเป็นซิงเกิลแรกของน้อง
ใช่
เตรียมการนานไหมคะ
ใช่ โอ้ยจริงๆเราก็คิดไว้แล้วว่า
นี้
เราจะอยากทำอะไรให้น้องบ้างใช่เราก็จัดแจงไม่ได้ใช้เวลาไม่นานครับแต่ว่าใช้เวลาทำใจนานหน่อยเพราะเราก็เขินอยู่เหมือนกันเพราะแฟนคลับน้องๆมาเยอะน้องแฟนคลับน้องมาเยอะมากแล้วเราต้อง ขึ้นไปแบบเหมือนเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่คือเราก็เพิ่งรู้สึก feel นั้นเหมือนกันว่าเราขึ้นไปถ่ายศิลปินที่แบบเราชื่นชอบอะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นไปมันเป็น moment ที่แบบเหมือนเราได้คุยกับศิลปินจริงๆแล้วมีเวลาจำกัดจริงๆมันก็เลยแบบ
อืม
วินาทีนั้นคือโลกมากใช่แต่
อืม
ก็ดีใจที่น้องชอบ
เขาแบบว่าคุยอะไรกัน
อะไรนะฮะ
คุยอะไรกัน
อ๋อคุยอะไรกัน
เราเป็น fanboy คุยกับศิลปินคุยอะไรกัน
พี่เติ้ลลงคลิปดิวันนั้นอ่ะ
ได้ย่าลงคลิปไปแล้วจริงๆก็ให้
ทุกคนรู้หมดเลยว่าคุยอะไรกัน
ได้ก็ feel แบบว่า ก็ยินดีด้วยอะไรเงี้ยจริงคือตอนแรกก่อนขึ้นอ่ะคิดไว้เยอะมากว่าอยากพูดอะไรบ้างแต่ว่าขึ้นไปถึงจริงแล้วเข้าใจพี่ๆทุกคนเลยว่า
<laughs> อะไรตื่นเต้นอะไร
พูดไม่ถูกพูดไม่มันเป็นแบบมันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะพูดอะไรแต่มันคิดไปแล้วนะ
ขึ้นไปแล้วมันลนเหรอ
มันลนสุดท้ายคือพูดแบบอะไรไม่รู้
ไม่เรากลัวเขาเดาไว้แลาด้วยเปล่าเรากลัวเขาพัก
ด้วยเพราะว่าเวลามัน run อยู่แต่เราคิดแหละ
มาแต่จริงๆต่อเวลาได้
ไม่เราแต่พี่ก็คิดว่าเออเดี๋ยวเขาโกงให้นิดนึงแหละเออได้แต่ก็ไม่อยากรบกวนเวลาแฟนคลับเยอะอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าแล้วของเฟิร์สล่ะ
ครับ
moment ตอนนั้นน่ะ fanboy หน้าปิ๊งเนี้ย
<laughs> ตอนนั้น อึ้งอยู่ครับนั่งอึ้งอยู่ทั้งอันนี้เลยแล้วว่าแบบพอตั้งสติได้ก็นั่งฟังพี่เติ้ลพูดแบบพี่เติ้ลมาก็แบบมาแบบมายินดีด้วยอะไรเงี้ยก็แบบขอบคุณพี่เติ้ลมากๆที่แบบมาเซอร์ไพรส์ครับดีใจมาก
ดีใจไหมที่แบบว่าพี่เติ้ลแบบ support เราทุกเรื่องแล้วก็แบบเห็นแบบทั้งดูแลทั้งแบบเตรียมเซอร์ไพรส์ทั้งแบบทุกอย่าง
อืม ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณรู้สึกขอบคุณพี่เติ้ลที่แบบพี่เติ้ลคอย support ผมมาตลอดแบบตั้งวันแรกเป็นไงวันนี้ก็ยัง support ผมเหมือนเดิม
ไม่มากขึ้นหรอ
มากขึ้นด้วย
<laughs> ฮะ
แล้วพี่เติ้ลล่ะจากวันแรกจนมาถึงวันนี้ที่ความรู้สึกที่แบบมีให้น้องที่เราคอยแบบ support ทุกอย่างมันเป็นยังไงเพราะหลายๆคนก็บอกว่าเราก็
อืม
นะ เออ
ก็เราก็อยากแบบ
อืม
support น้องแบบนี้ไปตั้งแต่วันแรกแหละคือเรารู้แหละว่าเราเป็นหลังจากเป็น partner กับน้องแล้วเราก็อยาก support น้องไปในทุกๆทางแบบว่าให้น้องแบบประสบความสำเร็จในทุกๆทุกด้านที่เขาแบบอยากทำไม่ว่าจะเรื่องเพลงเรื่องแสดงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
อืม
<coughs> เขาก็เป็นแบบ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาตั้งใจมากๆใช่เพราะแบบทุกผลงานที่เขาทำเราก็อยากแบบ support ใน ทุกๆอย่างที่เขาทำก็เหมือนกับที่เขาก็ support เราเหมือนกันไม่ใช่เราแบบ support เขาอย่างเดียวใช่ก็ดีใจกับทุกผลงานของน้อง
เหมือนทั้งสองคนแบบว่ามีแบบความฝัน คล้ายๆกันด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ เออก็ไปด้วยกันก็ช่วยกัน support กัน
อืม
ฮะ
ไปด้วยกันนี่คือที่ไปเชียงใหม่ทำบุญมายังไงสิ
<laughs> ไอ้ยังไง
<laughs> เราจริงๆเราไปทำมานานมากแล้วเนาะ
ได้กันสิคะ
เราก่อนไปทำล่าสุดคือเราไปทำมานานมากแล้วเราก็เพิ่งได้ทำพิธีเมื่อไม่นานมานี้ใช่พระ
ใช่
อาจารย์ก็โทรบอกว่าเออพิธีจะวันนี้วันนี้
วิธี อืม ยกช่อฟ้าใช่ที่เราไป
ใช่ยกช่อฟ้าแล้วเราก็ล็อกรู้พอรู้วันก็ล็อกคิวไว้เลยแล้วก็ไปทำบุญแล้วไปเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างคะที่ไปเที่ยวได้ไปทำบุญก็แบบเนาะเป็นดีแล้วแล้วไปเที่ยวอะไรกันมาบ้าง
เนี่ย ไปทำบุญ โอ้ยจริงๆก็ไป เยอะอยู่นะ
ไปเยอะอยู่ไปเที่ยวในเชียงใหม่ไป
ช้อป
สองคนไป
คาเฟ่
ปิ้ง
กันสองคน
ไม่เราไปกันหลายคนครับ
ไป <laughs> ไปกันหลายคน
ใช่
<laughs> ไปหลายคนรอบนี้ไปหลายคน
ไปหลายคนไปหลายคนใช่ครับ
ใช่มีพี่คิมมีนุไปด้วยเออใช่ก็ไปพักผ่อนแหละฮะแบบใช่
แก๊งเก๋แก๊งเก๋ ใช่ครับ
อ่าฮะ
สนุกสนุกครับ
ใช่
ก็มีแผนว่าอยากไปอีกเพราะว่าสนุก
อยากไปอีกใช่
เราก็จะชวนแต่น้องไปเที่ยวไง
ไม่ก็ไปเที่ยวกับน้องสนุกไง
ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือยังซื้อตั๋วเครื่องบินหรือยัง
ยังไม่ได้ซื้อเราถ้าเราคิดจะไปพรุ่งนี้เราสามารถซื้อได้เลยในคืนนั้นเออ
เลยเหรอ
วางทริปหรือยังวางทริปหรือยัง
เลย อะไรฮะ
วางทริปหรือยังจะไปไหนบ้างเนี้ย
วางทริป จริงๆช่วงปลายปีเรามี plan ที่แบบคิดจะไปอยู่ ใช่ใช่ไหม
มี
เออ
แต่ว่าคือเฟิร์สเก็บกระเป๋าตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ
เก็บไว้เหรอ
ใช่ป่ะ
ผมซื้อชุดแล้ว
โอ้โห
<laughs> หยอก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 ยัง
เฮ้ย
อยาก
ก็เอา
ยะ
ไปไหน
ชุดเก่าไง
เฟิร์สอยากไปไหนคะ
อยากไปต่างประเทศ
ถ้าเอาต่างประเทศที่ไหน
อยากไปญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นชอบ
เกาหลี
อ่า
อยากไปสวิต
อ่า
เก็บตังค์นานเลยทีนี้
อยากให้พี่เติ้ลพาไปไหน
ถ้าตอนนี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเคยไปแล้วอยากไปสวิต
อยากไปตรงนี้น้องอยากไปตรงนี้
อยากไปเหมือนกัน
แสดงว่าวางแผนแล้ว
ไม่อัศวินเนี่ยยังไม่ได้วางแผนไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไป
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็คือไปกับน้องแน่นอน
ไปไปไปครับเพราะว่าไปกับน้องก็สนุกนะฮะใช่มันมีแบบเพื่อนเที่ยว ใช่
แต่ว่า happy ใช่ไหมดูแลน้องเนี่ยเพราะว่าน้องท่าทางจะต้องแบบดูแลเยอะ
happy ฮะ <coughs> happy เวลาคือมันเหมือนเราทำอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันมันก็เลยแบบ
พร้อมตามใจ
มัน มันก็เลยไม่ทำอะไรโดยที่แบบว่าไม่ได้แบบ เหมือนต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบ เออใช่ครับ
เฟิร์สล่ะเป็นไงไปเที่ยวกับเพื่อนเรา
ครับก็สนุกครับก็แบบ เหมือนที่พี่เติ้ลบอกว่าเราชอบไปไหนชอบทำอะไรคล้ายๆกันครับเราส่วนมากเราก็ไปด้วยกันตลอด
ใช่ชวนปุ๊บไปปั๊บคนนี้ชวนคนนี้ไปคนนี้ชวนคนนี้ก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่อ๊อฟบอกว่า กีฬาสีจะมี
อ่า
อ๋อปีนี้น่าจะมีครับเพราะว่าพี่ออฟ
เราจองเล่นอะไรกันเพราะว่าหลายๆคนเขาจองว่ายน้ำ
คุณว่ายน้ำเหรอ
มีว่ายน้ำด้วยแหละครับ
ปีนี้เหรออ่ะเฟิร์สอยากเล่นอะไรอุ้ยตื่นเต้นเนี่ยพอเห็นกีฬาสี
ว่ายน้ำมันโป๊อ่ะ
เอ้าเขามีเสื้อ ถ้าเป็นเติ้ลปีนี้ขอ พี่อ๊อฟครับ
ตีกอล์ฟเหรอ
ขอกอล์ฟ
<laughs> เห็นซ้อมทุกวัน
ขอเทนนิส ขอฟุตบอล
อ๋อผมเอาอันนี้เล่นบาสกับตีแบดเอ้ยปิงปองด้วยปิงปองเล่นบาสแบดปิงปอง
พี่น่าจะแชมป์
แจมอะไร
ทุกอย่าง
เราไม่ได้แข่งกันสักอันนะงั้นนะ
<laughs>
<laughs> อ๋อเล่นกันคนละกีฬา
ใช่จริงอยากเล่นมากอยากแข่งกีฬามาก
เดี๋ยวรอลุ้นดูว่าสองคนนี้จะลงกีฬาอะไร
เนี่ย ได้เลยฮะ
โอเคอ่ะฝากให้แฟนติดตามนะคะเพลงของเราแล้วก็เขมจิราเนาะ
ได้เลยครับผมก็ เอาเพลงผมก่อนก็ได้เอาก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกของผมแล้วนะครับผมซึ่งเพิ่งปล่อยออกไปเมื่อเดือนนี้แล้วครับผมชื่อเพลงว่า
ได้ครับ
First Love ครับผมก็สามารถไป ดู Official MV ได้ใน YouTube DMD Music แล้วก็สามารถไปฟังได้ทุก streaming platform เลยครับผมแล้วก็มีเพลงคู่ที่เพิ่งปล่อยไปกับพี่เติ้ลแบบว่าทำร่วมกับแบรนด์ครับผมก็ชื่อเพลงว่าชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบครับผมตอนนี้ก็ไปฟังได้ทุก streaming platform เลยครับแล้วก็แบบว่าสามารถไปเต้นได้นี่เพราะว่ามีท่าเต้นด้วยท่าเต้นน่ารักด้วย
อ่า
ขอสักนิดนึงได้ไหมขอสักนิดนึงได้ไหมปิดท้ายท่าเต้นปิดท้ายคลิปหน่อย
ชอบแกล้ง
ชอบแกล้งเธอแต่มันก็ชอบเธอเออมันชอบจริงๆชอบประมาณนี้ผมเต้นไม่ได้
นี่ ได้ไหม
<laughs> ได้
ครับผมแล้วก็มีซีรีส์ของพวกเราในปีนี้ on ปีนี้แน่นอนครับเขมจิราต้องรอดตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ช่วงพักเบรกแล้วก็กำลังจะกลับมาถ่ายทำในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
on ปีนี้แน่นอนครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ